ก็วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ สี่โมงอีก สิบ นาทีครับ มาดูบ้านนะสร้างใหม่ครับ ตึกสองห้อง สองห้องนอนสองห้องน้ำครับ ในตลาดสดเทศบาลอำเภอหนองกี่ครับ ซอยโลตัส หลังสุดท้ายเลยครับ มาดูภาพบรรยากาศ ก่อกำแพง งบประมาณ สองล้านครับ ดูภาพบรรยากาศทำงาน คนงานก่อสร้างกำลังก่อสร้าง ซอยโลตัส หลังสุดท้าย ตรงข้ามกับมังกรทองเจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับหมานบุรีรัมย์ครับ